บวชพระให้เป็นพระ คำว่าบวชพระให้เป็นพระโง่ขึ้นมาเพ่ก่อน ที่แรกก็บวชคนให้เป็นพระ แต่แล้วมันยังบ่เป็นพระมันเป็นหยัง ผ้าเหลืองห่มคน พ่อตัวโยมจิน มันมาบวชพระให้เป็นพระในยากที่สุด ตายขึ้นนับครั้งนับหนบ่ได้ มากวดเบิ่งศีลเจ้าของ มันครบแล้วเด้อ กูบ่ได้ทำผิด แล้วก็มา มีการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ปัญญามันจะค่อยสิเกิด ปัญญาคือแสงสว่าง คือหลอดไฟ ปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร เขาเรียกว่าปัญญา ผู้ทรงรู้
มันบ่เข้าไปในค่ะ
รู้ผิดรู้ถูก
เข้าไปนั่ง
รู้ใกล้รู้ไกล
เข้าไปนั่งเอาผมจะออกแล้ว
ท่านเป็นพระแล้ว นั่งอยู่ซื่อๆเขาก็เอาของมาให้เขาก็มาหา ท่านบ่ทันได้เป็นพระ แลนพะวอพะวอหาขอ แม่นบ่เหลี่ยม มันก็ขอได้ด้วยมันเป็นผ้าเหลืองห่มคนไว้ซื่อมันบ่รู้จักบาป